ถึงลูกเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อคะหนูกลับมาแล้ว
อ้าวโอ้ยตายยากจริงลูกเอ้ยกลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะกลับมาแล้ว
คนถึงแม็บแม็บก็โผล่มามุบเลยโอ้โหแม่คุณ
สวัสดีค่ะพ่อ
หวัดดีลูกเอ้ย
เป็นไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่า
พ่อก็ไม่มีอะไรมากก็มีเบาหวานกับความดันแค่นั้นนะลูกไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอกพ่อยังแข็งแรงดี ว่าแต่เองอยู่กรุงเทพเป็นไงเศรษฐกิจดีไหม
ก็ดีค่ะพ่อ
ดียังไงหน้าตาเองเศร้าๆเฮ้ยแล้วแฟนเองเป็นไงบ้าง
ก็แย่ลงนิดนึงค่ะพ่อธุรกิจ
ดูจากแววตาเองแล้วมันไม่แย่ลงนิดนึงมันคงจะเยอะเลยนะลูก ค่อยๆประคองชีวิตไปถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะกลับมาอยู่กับพ่อพ่อเลี้ยงเองได้สองคนผัวเมียพ่อดูแลได้ทรัพย์สมบัติพ่อพ่อจะยกให้เองหมดเลย
ขอบคุณค่ะพ่อ
ว่างๆก็พาแฟนเองมาหาพ่อบ้างเข้าใจไหม
ค่ะ
นี่มาเหนื่อยๆโอ้โหไม่ต้องห่วงผลหมากรากไม้ออกดอกอุ้ยออกผลเยอะแยะไปหมดอยู่กินสบายลูก
แล้วสวนพ่อเป็นยังไงบ้างอะคะ พ่อเลิกทำบ้างก็ได้นะคะพ่อแก่แล้ว
ไม่ต้องมาตอกย้ำหรอก
เดี๋ยวหนูจะให้พี่เขากลับมาจากกรุงเทพมาทำแทนพ่อให้
ได้ลูกไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะมาเหนื่อยๆไปเดี๋ยวพ่อทำกับข้าวอร่อยๆให้ที่เองชอบให้กินไป
ขอบคุณค่ะพ่อเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวเอาปลานิลตัวใหญ่เผาให้กินเลยลูก ไป โตวันโตคืน มันก็รักผัวมันนะมันก็ยังห่วงพ่อ ไอ้ลูกคนนี้มันดีมันไม่ทิ้งพ่อ มันลำบากไงพ่อก็จะช่วยเหลือมัน
ไม่เหนื่อยแล้วเห็นหน้าหวานพี่ก็ไม่เหนื่อยแล้ว พอแต่ว่าช่วยยกที
ยกไปไหนคะพี่
ยกมาทางนี้ยกมาทางนี้
อ๋อค่ะ แล้วพี่กินข้าวหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยจ้ะตื่นแต่เช้า
โอ้ย
ข้าวสารหมด
งั้นเสร็จแล้วพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวกันไปเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวไว้ให้พี่นะ
ได้จะหวาน เอาให้อร่อยๆเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตามไป
ค่ะเร็วนะคะพี่
จ้า อยู่กับพี่เหนื่อยไหมหวาน
ไม่ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างอะคะงานพี่ที่กรุงเทพพี่กลับมาทำไร่ทำสวนแบบนี้
ตอนนี้งานตลกพี่มันแย่ลง แต่ไม่ต้องห่วงนะหวานอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวอด ถึงหวานจะอดพี่ก็จะไม่มีวันอิ่ม พี่จะรักหวานตลอดไปนี่ไม่ได้เล่นมุก
โอ้ย งานมันเป็นอย่างนี้ยังจะเล่นมุกอีกเหรอพี่
ก็อาชีพของพี่หวานเอ้ย ยังไงพี่ก็รักหวานถึงพี่จะเป็นตลกพี่ก็ไม่เจ้าชู้ พี่จะมีหวานคนเดียว
ค่ะหวานค่ะรู้ค่ะพี่
ว่าแต่หวานอย่าไปส่งสายตาให้ชายอื่นนะ
ไม่มีหรอกค่ะพี่
สัญญาว่าหวานจะรักพี่คนเดียว
สัญญาค่ะว่าหวานจะรักพี่คนเดียว
น่ารักที่สุด
จะอยู่กับพี่คนเดียว อ๋อ
พี่ไม่อยากจะกลับไปแล้วหวานโลกมายา พี่เบื่อพี่ถึงกลับมานี่
พี่อย่าเพิ่งท้อนะเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น
แต่ถ้ามีกำลังใจอย่างหวานพี่จะลองกลับไปสู้อีกสักครั้งหนึ่งในวงการตลกของพี่ พี่จะได้อยู่ใกล้หวานหวานจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาหาพี่พี่มีเพื่อนชื่อไอ้ออส มันเปิดร้านเครื่องปั้นดินเผาอยู่ ธุรกิจมันก็เริ่มเดินหน้าพี่ว่าจะลงหุ้นกับมัน
อ๋อ ก็ดีค่ะพี่
เดี๋ยวพี่จะพาหวานไปดูร้านมัน
โอเคค่ะ
ไป
ชีวิตมันก็เหมือนดวงดาว มีสุขสกาว ชีวิตมันก็เหมือนดวงดาว มีสุขสกาวมีริบหลีมีมืดมน ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของผู้คน มีสำเร็จมีล้มเหลวมีผิดหวัง เดินทางผ่านห่วงเหวเวหา ค้นคว้าหาในสิ่งที่ต้องการ ไม่รู้จักพอเพราะต่อเติมความฝัน ให้เธอได้ทุกอย่างที่ฉันมี เป็นตลกที่ยิ้มได้ทั้งน้ำตาสร้างความเฮฮาให้กับผู้คนมามากมาย แต่วันนี้เธอไม่ขำอีกต่อไป ที่ยิ้มได้กลายเป็นตลกทั้งน้ำตา ชีวิตมันก็เหมือนดวงดาว ยามสุขสกาวทุกอย่างก็ดูสดใส เคยมีเธอมาคอยดูแลเอาใจใส่ แต่วันนี้ฉันไม่มีใครอยู่ข้างกาย ฉันเลยต้องกลาย เป็นตลกตกดิน เป็นตลกที่ยิ้มได้ทั้งน้ำตา สร้างความเฮฮาให้กับผู้คนมามากมาย แต่วันนี้เธอไม่ขำอีกต่อไป ที่ยิ้มได้กลายเป็นตลกทั้งน้ำตา ชีวิตมันก็เหมือนดวงดาว ยามสุขสกาวทุกอย่างก็ดูสดใส เคยมีเธอมาคอยดูแลเอาใจใส่ แต่วันนี้ฉันไม่มีใครอยู่ข้างกาย ฉันเลยต้องกลาย เป็นตลกตกดิน ชีวิตคนเรามันก็เหมือนเวทีดนตรีนะพี่น้อง มีขึ้นเดี๋ยวก็ต้องมีลง <laughs> บายบาย
อ้าว โคตรแม่มึงแล้วคาไข่เจียวกูล่ะ เฮ้ยกูไม่เป็นเจ้าของร้านเด้อเฮ้ย โคตรแม่งกูตกงานแล้วบัดนี้ดาบอ้วนไล่กูออกคักๆ อีหยังวะ
ไม่เผ็ดนะเก็บตังค์พี่ด้วยเดี๋ยวพี่มา
ชีวิตมันก็เหมือนดวงดาว มีสุขสกาวมีริบหลีมีมืดมน ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของผู้คน มีสำเร็จมีล้มเหลวมีผิดหวัง เดินทางผ่านห่วงเหว